พี่น้อง ผู้ร่วมชาติที่เคารพรักทุกท่าน ผมเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์ การปะทะระหว่างไทยกัมพูชา มาอย่างรวดเร็ว และก็เป็นสิ่ง ที่เราคาดคิดว่าวันหนึ่งจะต้องเดินมาถึง การสำแดงพลัง ของพี่น้องประชาชน รวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น ผมเชื่อว่านี่นะครับ เป็นพลังที่ใครไม่คาดคิด เป็นความอัศจรรย์ สิ่งที่เหนือธรรมชาติ ไม่ว่าพระอาทิตย์ทรงกรดขนาดใหญ่ รุ้งกินน้ำ ฝนตกคนก็ไม่ถอยหนี ตลอดระยะเวลาเดือนเศษๆนั้น พวกเราเองได้ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด เหมือนมีสิ่งดลใจให้นัดประชุมกันเมื่อคืนนี้ ตอนที่นัด ทหารไทยยังไม่ได้โดนกับระเบิดครั้งที่สองขาขาดนะ แต่ว่าต่อเนื่องที่พี่น้องประชาชน ได้ร่วมกันบริจาค ให้กับกองทัพภาคที่สองที่เหลือจากการชุมนุม เบื้องต้นเป็นเรื่องของโดรนสิ่งของต่างๆทยอยไปตามลำดับ สถานการณ์ที่มันมาเร็วเกิน เป็นเวทีที่ต้องการจะวัดใจพี่น้องประชาชนคนไทย พวกผมที่นั่งตรงนี้ เรามีความเห็นเมื่อคืนนี้มีความตั้งใจเดิม ว่าจะนัดหมายกันในวันเสาร์ ที่สองสิงหาคม แต่สถานการณ์เมื่อเช้า จนกระทั่งบัดนี้ เก้าศพเข้าไปแล้วนั้น ที่ประชุมโดยส่วนใหญ่ มีความเห็นว่าเรารอต่อไปไม่ได้ จะต้องสำแดงพลังแผ่นดินเพื่อบอกให้กับฝั่งกัมพูชาให้โลกได้รู้ว่า คนในประเทศไทยนั้น มีความรักชาติบ้านเมืองไม่น้อยกว่าชาติใดในโลก หลายคนบอกว่าการประทะที่ชายแดน ทำไมเราต้องรวมตัวกันที่กรุงเทพมหานคร สงครามในโลกนี้ แม้กระทั่งที่เกิดณขณะนี้ ประชาชนที่เป็นคู่สงครามนั้น เขาแสดงออกที่เมืองหลวงกันนับล้านคน และในแต่ละจังหวัด เพื่อให้บรรดาทหารทหาร ที่ไปรบอยู่ที่ชายแดนนั้น เขามีความมั่นใจว่า ประชาชนแนวหลังไม่มีวันจะทิ้งเขาโดยเด็ดขาด และส่งกำลังใจให้กับประชาชน ที่อยู่ตามแนวชายแดน ที่ได้รับผลกระทบ เสี่ยงตายเสี่ยงเจ็บ ได้รับรู้ว่า คนไทยทั้งประเทศ ต่างก็ห่วงใยเขา แน่นอนที่สุด ระยะเวลาเพียงสามวัน ถ้าเราต้องการคิดกันเพียงแค่ว่า กลัวคนจะมาไม่ทัน กลัวคนจะไม่เท่ากับวันที่ยี่สิบแปดมิถุนา ด้วยความรู้สึกว่ากลัวจะโดนว่ามีคนถากถาง ผมบอกว่าวันที่นี่นะครับยี่สิบเจ็ดอาทิตย์นี้ ผมเชื่อมั่นหัวใจของพี่น้องประชาชนคนไทย สามวันมันก็มากเกินพอที่จะสำแดงพลังให้มากกว่าวันที่ยี่สิบแปดมิถุนา ใครนึกถึงทหารที่ไปรบนึกถึงประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน เขาไม่ได้นอน เพียงแค่พี่น้องที่เคยมาในวันนั้น และพี่น้องได้เห็นการสำแดงพลังของคนไทยทั้งชาติ เราจะได้เนี่ยนะครับเพื่อจะส่งสาร และสำแดงพลังร่วมแรงร่วมใจ ปรากฏการณ์แบบนี้ นานมาแล้วที่เราไม่เคยสำแดง เพราะฉะนั้นอยากให้เสียงนี้เนี่ยครับเครือข่ายพี่น้องประชาชนโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าอยู่แพลตฟอร์มใด ช่วยกระจาย บอกกับพี่น้องว่าปิดประตูบ้าน ไม่ว่าท่านอยู่ที่จังหวัดใด เดินทางมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้า ไม่ใช่ว่าก่อนมีก่อนมีศึกมากันเต็ม พอมีศึกหายหัวหมด ผมไม่เชื่อว่าคนไทยจะเป็นอย่างนั้น ผมเชื่อว่าคนไทยจะฮึกเหิมมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม เพราะฉะนั้นพี่พี่น้องมีเวลาเพียงสามวัน พี่น้องเตรียมตัวได้ พี่น้องที่มีกำลัง ไม่ว่าอาหารแห้งเสื้อผ้าเครื่องนึ่งห่มยาหรือยุทโธปกรณ์ต่างๆไม่ใช่เฉพาะทหารแต่ประชาชนตามแนวชายแดนที่พี่สมชายได้อธิบายความ นี่เป็นการปฏิบัติการที่เร่งด่วนมากที่สุด ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราเดินมาถึงจุดนี้ ที่ประเทศอย่างกัมพูชาเขาไม่มีความรู้สึกเกรงใจประเทศไทยนั้น เพราะเรามีรัฐบาลที่อ่อนแอ เรามีรัฐบาล ที่มีนายกรัฐมนตรี ไร้ซึ่งศักยภาพ เรามีเสมียนประเทศ ตกอยู่ภายใต้อานัตของคลิป จากผลประโยชน์ส่วนตัว ลามไปกระทบเรื่องดินแดน เราได้อธิบายความกันเรื่องทำหน้าที่ ถ้ารัฐบาลทำหน้าที่อย่างแข็งแรง ไม่ตกอยู่ภายใต้อานัต ของกัมพูชา อย่ามาอธิบายว่าใครจะโทรหาใครก่อน อย่าไปอธิบายว่าฝั่งหนึ่งนอนหลับสามชั่วโมง แล้วโทรหาตรง ฟังไม่ขึ้นทั้งสิ้น ปัญหาที่คุณไปพูดด้อยค่าณวันนั้น มันเป็นปฐมบท ว่าเนี่ยนะครับสถานการณ์สงครามเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตลอดระยะเวลาที่ทางกองทัพได้ใช้ความอดกลั้นนั้น เพราะต้องการจะยึดหลักความชอบธรรม เมื่อกัมพูชาลงมือก่อนความชอบธรรมอยู่ข้างประเทศไทย ดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมก็วาดหวังกันว่าการสำแดงพลังของประชาชน รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนั้น ออกมาแถลงการเรียกร้องให้คนถอนตัวออกจากที่ชุมนุมอีก ถ้าฝ่ายค้านคุณได้ทำหน้าที่ สิ่งที่คุณอภิปรายตั๋ว พี เอ็น สนามกอล์ฟอันพายที่เขาใหญ่ นายกรัฐมนตรีคนนี้ที่ถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ไปตั้งนานแล้ว ไม่มีโอกาสเลยนะครับ ที่สภาพประเทศจะต้องตกอยู่ในสถานะแบบนี้ เพราะเนี่ยนะครับความอ่อนแอของรัฐบาล ฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ บ้านเมืองมันเดินมาถึงจุดนี้ และตลอดระยะเวลานับตั้งแต่การประทะที่ช่องบก เราไม่ได้เห็น ซึ่งการเตรียมการความพร้อมแห่งชาติจากรัฐบาล ซึ่งถ้าเป็นรัฐบาลที่มีแนวความคิดเนี่ยนะครับจะต้องป้องกันเหตุ มีมาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าไม่เกิดก็ไม่ต้องใช้เกิดก็พรึบทันที จนกระทั่งณบัดนี้ ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับรักษาการนายก ยังมีหน้ามาบอกกับสื่อมวลชนว่าอย่าเรียกว่าการประทะ อยากให้เรียกว่าหม้อสุกี้ไง คือแต่ละอย่างคือทำเนี่ยนะครับถ้าพูดแล้วไม่สบายรูหูคนไทยนะ เงียบปากไปไอ้บิ๊กอ้วน เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า พวกเราทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ ไม่มีใครกระหายสงคราม แต่เราต้องมีหน้าที่เนี่ยนะครับปกป้อง มาตุภูมิของเรา บูรณภาพแห่งดินแดนของเรา นี่ถือว่าเป็นสิทธิ์ เพราะฉะนั้นในวันที่ประเทศไทยโชคร้ายจากรัฐบาล ที่ไร้ประสิทธิภาพณวันนี้ยังคิดเรื่องงบประมาณ ว่าจะแบ่งกันอย่างไร งบประมาณแผ่นดินเนี่ยครับที่โยกจากงบแจกหมื่นหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้าน ให้กรมบัญชีกลางไปแจ้งบอกว่าให้จัดการให้เสร็จภายในเจ็ดสิบวัน ผู้รับเหมารายเดียวก็ได้เลย ทุกอย่างไม่ได้คิดเรื่องดินแดนเรื่องชายแดน วันนี้จึงเป็นภาระหน้าที่ของพี่น้องประชาชน ว่าถ้าคนไทยไม่สำแดงพลัง เราเนี่ยนะครับ จะรักษาความเป็นชาติบ้านเมืองอย่างยากที่สุด เพราะฉะนั้นผมเรียนไปยังพี่น้องทั้งหลายว่า นี่เป็นการปฏิบัติการสายฟ้าแลบเหมือนกัน การนัดหมายที่มีความเร่งด่วน การชุมนุมเดิม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนา วันนั้นเป็นภาระหน้าที่ที่ใช้บัญชีเนื่องจากว่าเป็นรูปแบบมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินซึ่งเขาก็ยังจะต้องทำหน้าที่ซื้อสิ่งของตามที่กองทัพมีความต้องการ แต่การชุมนุมที่มีภาระเร่งด่วนนั้น เราก็ไม่ต้องการให้เป็นภาระ ของทางมูลนิธิ เพราะจะมีหลากหลายเรื่องราว ในการขับเคลื่อนถัดจากนี้ไป จึงมีความเห็นชอบว่าจะเปิดบัญชีเฉพาะ ซึ่งเนี่ยนะครับ บัญชีชื่ออะไร นะครับโดยใครแต่หัวข้อก็คือว่าบัญชีรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย ต้องการจะใช้เงินสำหรับการชุมนุม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ เท่านั้น ขณะนี้ ตัวเลขยังเป็นศูนย์แต่ว่ามีคนร่วมบริจาค ให้ก่อน มีคนให้ยืมให้ก่อน ซึ่งเขาอาจจะคิดว่า จะมีการใช้หนี้ซึ่งเขาคิดผิดมาก แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราไม่มีเวลาที่จะต้องคิด เราไม่มีเวลาที่ต้องรักษาหน้าตาของเรา ว่าคนจะมากจะน้อยความสำเร็จอยู่ตรงไหนเรารู้อย่างเดียวว่าเราเกิดเป็นคนไทยยอมรับสภาพความตายของคนไทยไม่ได้นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าช่วยกระจายกันไปทุกแห่งหน มากันให้เต็มอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ให้มากกว่าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนา อย่าให้เขมรเขาเห็นว่าก่อนรบมาเต็มหลังรบหายวับไปกับตา นี่คือนี่นะครับการสำแดงพลังของพี่น้องประชาชนคนไทย บัญชีจะแจ้งผ่านเนี่ยนะครับเพจคปทนะครับเพจต่างๆให้พี่น้องได้รับทราบไม่ต้องการเงินมากนะครับต้องการเฉพาะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้น ส่วนสิ่งของใด ที่พี่น้องจะร่วมบริจาคก็พามาณที่นั่น ไม่มีสิ่งของ มามือเปล่าพกหัวใจกับความเป็นไทยก็เพียงพอแล้วพี่น้องที่รักทั้งหลาย อยากจะฟังตัวเลขครับ อะไรนะครับ ผมมือเนี่ย อะไรนะครับ อาจารย์ก็ถามว่าจะเอาห้าแสนถึงล้านผม อย่าให้อย่าให้ถึงขั้นออกเสียงเลยครับ นะครับปรบมือท่านอาจารย์ลัคนาหนึ่งล้านบาทครับ อย่างน้อยค่าเครื่องเสียงก็ไม่ต้องกังวลแล้วแหละ ขอบขอบกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ลัคนาดิษยสริน
อ๋อนามสกุล
ผมเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่า
ใหญ่ เสื้อสาย
สื่อความไปยังพี่น้องเนี่ยนะครับที่ร่วมชีวิตกันทุกท่าน เราอาจจะแจ้งนัดหมายกันอย่างไม่ครบถ้วน เวลามันกระทันหัน กับระเบิดมันไม่ได้บอกล่วงหน้า ความตายความเสียหายไม่ได้เกิดล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อทุกอย่าง มาอย่างรวดเร็ว คนไทยก็ต้องลุกขึ้นตอบโต้อย่างฉับพลันรวดเร็วเฉกเช่นเดียวกัน และเนี่ยนะครับขอเชิญพี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับ มาร่วมทำบุญพลังแผ่นดิน ซึ่งเนี่ยนะครับ มีการ เหมือนกับการทำบุญให้กับประเทศ ในเวลาเก้านาฬิกาที่เรานัดหมายณนี่นะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ความเป็นจริงผมต้องการให้จำนวนพระสงฆ์ เท่ากับเวลาจำนวนปีของกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่อที่จะบอกกล่าวให้เห็นว่า ประเทศนี้เรายังอยู่อย่างมั่นคงสถาพรสืบไป ไม่ให้ใครมารุกรานและไม่ยอมจะเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียวนี่ก็ยังเป็นหัวใจหลักของเราเฉกเช่นเดียวกัน และเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้ เรียนไปยังพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชน ในเวลาสิบนาฬิกา ได้นัดหมายกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล เพื่อที่จะไปเจรจา ตกลงในการทำหน้าที่นะครับอย่างเข้าใจซึ่งกันและกัน ตามบัญญัติของข้อกฎหมาย และผมก็จะไปขอความกรุณาว่าช่วยพูดว่าคนจะมาไม่เกิน สามพัน อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการพูดที่ดีมาก เพราะว่าวันนั้นคนมาเพียงแค่ พันห้าร้อย นะครับ
มาบางกุ้งไม่มามันก็เลยคนไม่มี
ผมเรียนกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่า
จริงไอ้จ่าย
วันนี้เราต้องวางเรื่องของตัวเอง
แล้วแม่งไม่ยอม
ทุกเรื่องราว เอาเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นใหญ่ ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ กว่าจะเรามีดินแดนทุกวันนี้ ทุกที่มันคือเลือดเนื้อของคนไทย บรรพบุรุษไทยมาแทบทั้งสิ้น เพียงแค่เราเสียสละมาสำแดงพลัง ซึ่งเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาสามวัน เราไม่มีเหตุผลว่าเวลามันน้อยไป เรามาไม่ทัน ประเทศ นาทีเดียวก็ไม่ได้ นัดวันมาวันนัดสองวันมาสองวันนัดสามวันมาสามวันคนไทยต้องแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมอยู่ตลอดเวลา นะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องกันอีกครั้งหนึ่ง สื่อมวลชนไม่ทราบว่าใครจะซักถามอะไรไหมครับ โอ้โห ขอให้คือผมไม่ตอบคำถามขอให้มีความสุขกับข้อเสนอนั้นก็แล้วกัน แต่เป็นข้อเสนอที่ไม่ตรงกับคนไทยทั้งชาติ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ตัดสินเร็วกว่านั้น <laughs> เพราะนี่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อย่าอาศัยสถานการณ์เพื่อรักษาตำแหน่ง ไอ้เพราะตำแหน่งนั่นแหละที่ทำให้สถานการณ์ของประเทศเดินมาถึงจุดนี้ ยังมีหน้าเอาเนตรนารีใช้ไม้งามไปสู้กับกัมพูชาก็ต่อ
มีเพิ่มเติมไหมครับ
เราไม่สนใจว่าเป็นใคร เราสนใจคนที่มีความรักชาติบ้านเมือง มีความเป็นผู้นำ เห็นแก่ชาติไม่เห็นแก่ตัว ใครก็ได้ ตามครรลองนะครับ ตามกฎหมายที่บัญญัติเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าคิดว่าเรามาชุมนุมที่นี่เพื่อจะเรียกร้องอำนาจให้กับใคร เราต้องการเรียกร้องความชอบธรรม เรียกร้องความเป็นเอกราชของประเทศ เลิกคิดถึงตัวบุคคล ให้คิดถึงเรื่องชาติใครมีคุณสมบัติของความรักชาติบ้านเมืองมีความเนี่ยนะครับรอบคอบมีความเด็ดขาดมีความแข็งแรง ไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวทับซ้อน และไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อานัตของคลิปใดๆใครคนนั้นก็ได้ คือผมไม่ได้ขัดข้องเราไม่ได้ไปเรียกร้องหาใคร แต่ถ้าเอาใครเนี่ยนะครับมาตกอยู่ภายใต้อานัตคลิปอีก คือเราเป็นประเทศเดียวนะครับที่เสมียนใหญ่ที่สุดในประเทศ เพราะฉะนั้นต้องพ้นจากอานัตของเสมียน เพราะเนี่ยนะครับถ้าเสมียนเนี่ยนะครับ ไม่จัดความสัมพันธ์กันแบบนี้ ลูกเสมียนที่เป็นนายกก็ไม่ควรจะไปพูดอย่างนั้น และไปแสดงความอ่อนแอให้กับ ต่างชาติเขาเห็นเขาจึงกล้ากับเรา เขาไม่ควรจะกล้ากับเราความอ่อนแอทำให้เขากล้า เพราะฉะนั้นเราต้องเอาคนที่มีความแข็งแรงที่ไม่ใช่อ่อนแอและไม่ตกอยู่ภายใต้อานัตของคริสต์ และไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวทับซ้อนไม่มีธุรกรรมใดๆอยู่ฝั่งกัมพูชาให้ถูกหยิบยกมาเป็นข้ออ้างเอาคนไทยที่รักชาติ และมีคุณสมบัติเท่านั้นก็เพียงพอ
ขอเติมนิดนึงเมื่อกี้น้องนักข่าวถาม ผมก็เห็นแล้วครับว่าตอนนี้สสเพื่อไทยออกมาเรียกร้อง ผมว่านี่ยิ่งปัญญาอ่อนหนักเข้าไปใหญ่นะ ไอ้ที่มีปัญหามาทุกวันนี้ ก็เพราะคุณขาด ปัญญา คุณขาดความรู้และคุณเป็นนายกรัฐมนตรี ผมคิดว่าแทนที่จะเสนอว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญยกเลิก การที่คุณอุ๊งอิ๊งหยุดไปหน้าที่ ผมว่า ให้คุณอุ๊งอิ๊งลาออกเลยวันนี้ครับ แล้วประเทศชาติรอดทันทีครับเชื่อผมนะครับกองทัพก็ทำหน้าที่ได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงขอบคุณครับ
แล้วมันอย่างนี้ฮะ ใครใครพูดนะก่อแก้วพิกุลทองอ่ะ ก่อแก้วพิกุลทอง เสนอให้ ให้ศาลยกเลิกคำสั่งชั่วคราวเพื่อองค์เองจะกลับมารับตำแหน่ง ใช่ไหม ที่จริง ที่พี่สมชายพูดตรงนั้นถูก ต้องลาออกทันทีเลยที่ที่เกิดอย่างนี้ได้เนี่ย ก็เพราะ เราได้การปกครองที่ไม่ยืนหยัด ที่อ่อนแอ คุณลุงอังเคิลต้องการอะไรบอกเลยนะคะ ทหารเป็นฝ่ายตรงข้าม ที่มันบุกได้อย่างนี้ที่มันกล้าทำขนาดนี้เนี่ย ลุกทีเดียวสี่จังหวัดนะเนี่ย เนี่ยอพยพกันเจ้าจ้าไปหมดแล้วนะเนี่ยคนไหลเข้าอำเภอเมืองเกือบหมดแล้ว นี่ไม่ใช่การปะทะตามปกตินะครับมันกล้าทำขนาดนี้เนี่ย มันต้องมีไส้ศึก ต้องมีความอ่อนแออยู่ในตัวเรา เกิดอย่างนี้ขึ้นได้เนี่ยต้องสำนึกแล้วก็ลาออกทันทีถ้าเป็นไปได้ไปผูกคอตายไปเลยขอบคุณนะ
มีมีมีคำถามเพิ่มไหมครับ
ประเด็นประเด็นเรื่องที่บอกว่าใครก็ได้เนี่ยค่ะ อันเนี้ยอยากให้ชัดเจนว่าเพราะคนอาจจะตีความว่าเป็นทหารก็ได้หรือเปล่า
คืออย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโต คุณคุณคุณถามอย่างนี้ถามนำไม่เข้าเรื่อง
ไม่ค่ะ
ทุกอย่างมันเป็นระบบของมัน นะฮะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญต่างๆแคนดิเดตจะเป็นใครยังไง ก็ว่ากันตามสภาสภาก็ต้องเลือกพวกผมพูดแต่เพียงว่าอย่าเอาคนขายชาติมาก็แล้วกันนั่นแหละ
คืออย่างที่ท่านอาจารย์แก้วสรรได้บอก ว่าการสำแดงพลัง รวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยไทยนั้น เป็นเรื่องการปกป้องชาติบ้านเมือง ไม่ใช่เพื่อจะสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่ง รัฐธรรมนูญกฎหมายว่าอย่างไร ก็ว่าตามนั้น และเนี่ยนะครับผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าถ้าคนไทยยังไม่ข้ามเนี่ย การสำแดงพลังเนี่ย ยังคิดเรื่องมิติทางการเมือง ทั้งที่บ้านเมืองชิบหายขนาดนี้เนี่ยควรคิดเรื่องบ้านเมืองกันได้แล้วการเมืองวางลงกันเสียบ้าง เรื่องแบบนักการเมือง ก็ไม่ไม่พ้นแบบที่นักการเมืองมันคิด ยังไม่เลิกเรื่องงบประมาณในยามที่บ้านเมืองกันเป็นแบบนี้วันนี้เราคิดเรื่องบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องการเมืองเพราะการเมืองมันสร้างความชิบหายวันนี้เรื่องบ้านเมืองจึงเป็นวาระหลักนะครับจึงบอกว่าไม่ได้สนใจใครเพราะเราสนใจบ้านเมือง
ทีหลังอย่าถามอย่างนี้อีกนะ อย่าถามส่อเสียดนี้อีกนี่เรื่องบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องการเมือง โอเคนะทีหลังอย่าทำอย่างนี้ขอบคุณนะ
เป็นมีเพิ่มเติมไหมฮะ
คุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องการความชัดเจน
คืออย่างนี้ครับ คือเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นแล้วว่า ปัญหาณขณะนี้เกิดมาจากสายสัมพันธ์ และท้ายที่สุดไปถูกบันทึกคลิป และคนไทยได้แลเห็นถึงลักษณะการเป็นเบี้ยล่าง เช่นการด้อยค่าแม่ทัพภาคที่สอง การไปเสนอว่าต้องการอะไรก็บอกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแคนดิเดต ของพรรคเพื่อไทยแม้ว่าจะมีสิทธิ์ แต่เขาอยู่ภายใต้เสมียน เสมียนอยู่ภายใต้คลิปของฝั่งกัมพูชา ก็รู้อยู่แล้วเข้ามาก็จะมีปัญหา ที่เราเนี่ยนะครับพูดก็คือว่า บัดนี้เนี่ยนะครับ ความชอบธรรม ของตระกูลชินวัตร และพรรคเพื่อไทยได้หมดลงไปแล้ว เพราะเนี่ยครับถ้าไม่พ้นคนในตระกูลนี้ที่เกี่ยวข้อง เราเนี่ยนะครับก็อยู่ภายใต้เบี้ยล่างจนกระทั่งเกิดเหตุ นำพาสู่ความตายจนถึงบัดนี้ เพราะฉะนั้นผมเรียนย้ำกันอีกครั้งว่าเราที่ไม่ติดใจใคร แต่ใครที่มานั้น จะไม่ต้องทำให้ประเทศมันเสียหายไปมากกว่านี้ ปัจจุบันก็เสียหายมากพอเกิดเกิดเหตุการณ์ อยากจะได้กลับมามีตำแหน่ง ลืมคิดไปว่าไอ้เสียตำแหน่งเพราะอะไร
ขอให้ถูก
ที่ถูกสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่จนกระทั่งบัดนี้ ก็มาจากนี่นะครับการสร้างความเสียหายมาถึงวันนี้ไง โอเคนะครับพรุ่งนี้สิบโมงกองบัญชาการตำรวจนครบาล